กราบสวัสดีนะครับผม FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดสุผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของทางฟาร์มมื้อนี้นะครับ ผมวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 นะครับ มื้อนี้ทางฟาร์มเฮาก็มีงัวแม่ลูกนะครับ มีสามโคมนะครับ มาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับ ผม สียกสีแยกได้หมดนะครับ ยกก็สิเป็นงัวราคาถูกขึ้นมาเลยนะครับ ผม ลดให้จุกๆไปเลย เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยนะครับ โคมแรกนะครับ สิเป็นแม่ลูกเมียนะครับ แม่ลูกเมีย แม่สูง 130 งัวสาวลูกแรกนะครับ ลูกแรก นี่ครับ ลูกเพิ่นเข้มๆเนี่ย นี่แม่เพิ่นนะครับ แม่นวลนี่นะครับ แม่นวลนี่ลูกสาวนะครับ ลูกสาว 2 ถึง 3 เดือนนะครับ 2 ถึง 3 เดือน เป็นงัวร้อยเลี้ยงนะครับ จับลูบได้บายได้จูงได้นะครับ นี่ โคมแรกนะครับ ผมแม่ลูกเมียนะครับ จ่ายลูกงามคักนะครับ ลูกเข้มเลยนะครับ ผม โคมนี่นะครับ ขันแยกไป 24,000 นะครับ 24,000 นะครับ โคมนี่ เบิ่งครับ จ่ายลูกงามครับ น้ำนมดีนะครับ น้ำนมดี เลี้ยงลูกเก่ง ลูกกินนมนี่ นมเต็มปากเลยนะครับ ผม 24,000 นะครับ พร้อมส่งฟรี 200 โลนะครับ ทุกโคมนะครับ ทุกโคม เปิดไว้เบื้องต้น 24,000 นะครับ ส่งฟรี 200 โลนะครับ 200 โลนะครับ เบื้องต้น เก็บเงินปลายทางนะครับ บ่มีมัดจำจักบาท บ่ต้องห่วงครับ ว่าท่านสิบ่ได้งัว บ่ได้ตั๋วกินมัดจำนะครับ เฮาบ่เอาเลยนะครับ ผม เห็นงัวแล้วจั่งจ่ายเงินนะครับ ต่อไปโคมที่สองเป็นแม่ลูกผู้นะครับ แม่ดำนี่ลูกนะครับ ลูกชาย อายุประมาณ 2 ถึง 3 เดือนเหมือนกันครับ จ่ายลูกงามคัก ไปลูกไปหาแม่ เฮาปล่อยแบบธรรมชาตินะครับ ก็สิทั้งเล่นทั้งหยังกันเนี่ย คลิปสดๆนะครับ บ่ได้อัดนี่ครับ แม่เพิ่นนะครับ สูง 128 นะครับ 27 28 ลูกแรกคือกันนะครับ งัวลูกแรก งัวสาวลูกแรกนะครับ บักเตี้ยน้อยขึ้นอยู่บ่แม่นนะครับ นี่นะครับ แม่ดำลูกแดงนะครับ จ่ายลูกงามคัก โคมนี่นะครับ 22,000 นะครับ 22,000 22,000 นะครับ ใผอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ แนะนำให้หาแม่จ่ายลูกงามๆนะครับ ใผสิไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันนะครับ หาแม่จ่ายลูกงามๆ บ่ต้องซื้อแม่งามก็ได้นะครับ แม่งามมันก็สิแพงนะครับ งัวแม่พอเท่านี้ก็สิถืกนะครับ เบิ่งครับ เป็นงัวเชื่องๆนะครับ ผมจับลูบได้บายได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ มีแต่หมู่มักคนนะครับ ต่อไปโคมที่สามนะครับ เป็นแม่ลูกเมียนะครับ แม่ลูกเมีย ไปหาแม่อีหล่ะ อันนี้ลูกสาว 2 เดือนนะครับ ลูกสาวเดือนกว่า 2 เดือน แม่สูง 130 ถึง 132 นะครับ แม่ลูกตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้ 22,000 ด้วยกันนะครับ แม่แดงลูกขาว 22,000 นะครับ นี่ ประกันตำหนิให้ทุกตัวนะครับ ประกันตำหนิให้ทุกตัว ขาถกขาถอนส่วงสุดนะครับ หางดอกนะครับ ประกันให้ บ่ต้องห่วงนะครับ ผูกเล็มหญ้ากินหญ้าเล็มหญ้าได้ทุกโตนะครับผมเป็นเสือกทุกโตครับ เป็นเสือกทุกโตจับจูงได้ ผู้ใดเลี้ยงเด็กน้อยเลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงก็ได้นะครับผมบ่มีโตหึดเสือกนะครับ บ่มีโตแข็งเสือกนี่ลูกบามันทุกโตนะครับ เป็นมันทุกตัว สนจิตสนใจโทรมานะครับ 0843211599 ครับพิกัดคอกตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เฮามีรถฟาร์มบริการส่งให้หอดคอกหอดบอน หอกขอดหอดบอนนะครับ เห็นโตจังจ่ายเงินนะครับผมบ่มีมัดจำจักบาทนะครับ ได้ง่วงงาม หรือนะครับท่านใดที่ไปตั้งฝูงนะครับยกหมดนี่เอาไปเลย63,000นะครับ63,000พร้อมส่งฟรี200โลนะครับพร้อมส่งฟรี200โลหรือไกลก็นั้นเฮาก็ส่งนะครับผม ไกลก็นั้นก็ส่ง ขันบ่ฮอด400-500โลนะครับเฮาบ่เก็บเพิ่มนะครับ เฮาบ่เก็บเพิ่มเฮายืนราคาให้นะครับผมอยากได้ให้ท่านได้ไปเลี้ยงนะครับได้จับต้องง่ายๆนะครับ ได้งัวราคาถูกๆไปเลี้ยง จังบ่ต้องย่านขาดทุนนะครับเอาไปมีกำไรไปหนาแน่นอนครับผม งัวซ้ำนี่นะครับจ่ายลูกเมียโตงามครับผม เลี้ยงไปอีกปีนึงคันท่านขายตะลูกนี่ก็สิได้เกือบได้ค่าแล้วเด้อครับ คันงัวเป็นค่าก็สิได้ราคาสูงเลย กำไรนะครับผม สนจิตสนใจโทรมานะครับสนจิตสนใจโทรมา เบิ่งนำกันหลายๆคนนะครับทั้งผู้สีซื้อผู้สีเลี้ยงนะครับผม ทั้งผู้สีซื้อผู้สีเลี้ยงนะครับให้มักนำกันนะครับงัวขึ้นรถไปแล้วมันยังไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเฮาเป็นงัวเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็เห็นใจนำบ่ได้เอามาจำนั่นจักบาทนะครับขึ้นรถแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับผม น้ำมูกน้ำมันแพงๆนะครับ เฮาก็ยังยืนราคาให้พี่ให้น้องนะครับได้ซื้อได้จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับผมบ่ได้เปิดราคาอยู่ทั้งฟ้านะครับ ราคาหมู่นี้ต่อรองได้นะครับไกลไกล ไกลก็สิลดได้อีกนะครับ ขันไกลไปเนี่ยขันบ่เกินระยะก็ยืนราคาให้นะครับ ก็สนจิตสนใจนะครับก็ โทรมาบอกกับผมได้นะครับ เบอร์โทรผมเอง 0843211599 นะครับผม ผู้ถ่ายคลิปกับเบอร์โทรผู้เดียวกันนะครับคลิปเฮาเป็นคลิปสดนะครับบ่มีตัดต่ออีหยัง ว่าดองยานว่ามันสีใหญ่ก็ในตัวจริงสีน้อยกว่านะครับเฮาถ่ายวิดีโอให้ท่านบ่ได้ซูมบ่ได้เติมแต่งอีหยังนะครับผม ความสูงต่างๆตามนั้นนะครับรายละเอียดต่างๆตามที่แจ้งไป เพื่อท่านสิได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ทางฟังกับฝ่ายท่านนี้นะครับมักนำกันกับโทรมา สอบถามกันได้ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ